สวัสดีค่ะ วันนี้เอาบรรยากาศสวยๆ ที่เมืองบาเกนประเทศ Norway มาฝากนะคะ ช่วงนี้ทางประเทศ Norway อากาศก็เริ่มหนาวเข้ามาแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองค่ะ เราก็จะเห็นต้นไม้สีเขียวๆ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองสีแดงนะคะ สวยงามมากๆ เลยค่ะ ไม่ว่าเราจะเดินไปทางไหน เราก็จะเห็นรอบเมืองกลายเป็นสีทองทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าจะเอาบรรยากาศสวยๆ มาให้เพื่อนๆ ได้ชมอีกนะคะ ว่าพอฤดูใบไม้เริ่มร่วงนี่จะสวยงามขนาดไหน ไม่ว่าเราจะเดินไปทางไหน เราก็จะเห็นต้นไม้กลายเป็นสีทองค่ะ อย่างวันนี้เอาภาพมาให้เพื่อนๆ ได้ชมยังมีสีเขียวแซมนะคะ แต่ว่าอีกไม่นานทุกอย่างจะเป็นสีทองหมดเลยค่ะ รอชมนะคะทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านยอดวิวเฮงๆ ปังๆ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันทำงานนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ